แต่พอผมถามบอกคาร่าพี่มีหลักฐานชิ้นหนึ่งคาร่าไม่ต้องเชื่อพี่ก็ได้นะ แต่หลักฐานชิ้นนี้มันจบ ไม่มีชื่อน้อง ไปคลอดบุตร ในทุกโรงพยาบาลประเทศไทย ถามว่าหนูท้องไหม ท้องค่ะ ไม่โกรธกันมันเป็นสิทธิ์ของหนูที่รถ คาร่า พี่ได้หลักฐานมาใบหนึ่ง เป็นใบจากหน่วยงานรัฐ แล้วมันจะมีผลกับหนูหลังจากที่ออกอากาศเสร็จ เจ้าหน้าที่รัฐตรวจสอบทั้งหมดแล้ว ไม่มีการแจ้ง ลูกในโรงพยาบาลใดทั้งสิ้น ชื่อหนูไม่เคยให้กำเนิดบุตรทั้งสิ้น เจ้าหน้าที่รัฐตรวจสอบหมดแล้ว หนูท้องไหม
ท้องค่ะ
หนูก็ท้องอีกเหมือนเดิม
ค่ะ
ผมจะเล่าอย่างนี้นะฮะ เจ้าหน้าที่รัฐตรวจสอบเรื่องคาร่าเรียบร้อยแล้วและไม่พบว่าคาร่าให้กำเนิดบุตรโดยไม่มีชื่อคาร่าเป็นแม่เด็กเลย หนูท้องแน่นะ หลังจากนี้ถ้าตำรวจสอบหนูจะต้องไปสู่โรงพยาบาลแล้วนะ ครับ ผมให้ดูแค่นี้หลายท่านคงได้ติดตามไลฟ์สดถ้าไม่ได้ดูก็ไปติดตามย้อนหลังได้นะฮะทางช่อง8เขาก็ได้มีการเซฟเอาไว้ทั้งหมดนี้ก็ต้องขอบคุณคาร่าผมบยอมรับว่าเมื่อวานนี้
ค่ะ
เราประเมินกันและเล่าให้ฟังว่า ข้าวฟ่างก็ให้โอกาส
ค่ะ
บีก็ยังให้โอกาส แต่น้องบอกว่าน้องท้องเราเคารพการตัดสินใจของน้อง ล่าสุดครับบี คุณผู้ชมครับแหมเสียดายผมยังไม่ได้เปิดเอกสารเลยนะเวลาจะหมดก่อนผมมีเอกสารโคตรเยอะเลย เมื่อคืนนี้เล่าไม่พอจริงคือผมเห็นแล้วแหละว่าน้องเขาเครียด ผมก็เลยบอกอ่ะงั้นผมยุติการเล่า
ค่ะ
ถือว่าจบ แต่ปรากฏว่าวันนี้บีไม่จบนะฮะ เปิดภาพบีขึ้นมาเลยจ้ะ ปรากฏบีตัดสินใจขอย้ายออกจากคอนโดคุณผู้ชมจำได้ไหมเรื่องนี้คือผมต้องย้ำนี้ใครไม่ทราบเนี่ยเดี๋ยวจะสงสัยว่าเอ้าแล้วทำไมต้องนำเสนออย่างนี้ ถ้าเขาท้องใครก็เห็นใจ
ค่ะ
แต่คดีนี้เนี่ยคุณผู้ชมฮะบีคือคนที่โดนด่านะตอนแรกบีบอกพี่รู้หรือเปล่าตั้งแต่ตอนที่เขาไปฟ้องเพจต่างๆแล้วเขาใช้ว่าทำร้ายคนท้อง เขาย้ำเสมอทำร้ายคนท้อง ทุกคนก็ด่าผมหมดเลยว่าไอ้ผู้ชายคนนี้โทษนะมันเลวมันตีผู้หญิงคนท้อง ตอนนั้นเนี่ยโชคดีคือรายการพี่หนุ่มกรรชัยเนี่ยเขาให้บีพูด เขาฟังสองฝ่ายปรากฏพอบีพูดเนี่ยเฮ้ยสังคมบอกเฮ้ยคาร่าแปลกๆซึ่งคาร่าก็ชี้แจงกับเราว่าไม่แปลกหนูท้องจริงๆไม่ได้ทะลึ่งนะ บีบอกกับเราว่าไงรู้ป่ะ ไม่ได้ทะลึ่งนะโทษนะคุณผู้ชมอย่าคิดว่าผมทะลึ่งนะแต่มันเป็นเรื่องพิสูจน์ว่าท้องไม่ท้อง เขาไม่ได้เสร็จกิจ
อืม
และบีบอกกับผมว่าหลังจากมีอะไรกันเพราะโดนคะยั้นคะยอ5 วันคาร่าบอกท้อง ล่าสุดบีย้ายคอนโดหนีแล้วนะฮะเพราะคาร่าไปเช่าคอนโดอยู่ตึกเดียวกับบีอ่ะ คุณผู้ชมนึกออกไหมว่า ถ้าเป็นผมแล้วกันสมมุติ ผมไม่ชอบเมย์เลย สมมุตินะเมย์ตื้อผมแต่ผมไม่ชอบแล้วเมย์มาเช่าคอนโดเดียวกับผมมีสิทธิ์จะกลัวไหม เฮ้ยผมหลอนไหมล่ะเฮ้ยทำไมทำกับผมอย่างนี้แล้วบังเอิญเจอกันในตึก เขาก็งงเฮ้ยมาได้ยังไงวะ และหลังจากนั้นเนี่ยทีมงานเอาภาพรถมาไหมรถกับกระดาษที่แปะหน้าห้องอ่ะที่เคยฟังบีประกาศว่าเมื่อคืนนี้ตอนออกอากาศบีเก็บของออกตึกเลย
ค่ะ
เพราะบีวันนี้ขอย้ายตึกออกเพราะบอกว่าพี่ผมรู้สึกไม่ปลอดภัยในชีวิตทุกวันนี้เหมือนกับเราเคยเห็นศิลปินซาแซงอ่ะใช่ไหมที่เรียกซาแซงที่มันตามไปทุกที่แอบถ่ายศิลปิน ของเขาอ่ะหนักกว่าตรงที่ว่ามันมีการตามเขาอ้างนะผมย้ำนะคาร่ายังเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่นะหนูนะศาลยังไม่ตัดสินหนูนะ มันมีการส่งข้อความอื่นๆน่ะไปหาเพื่อนเขา
ค่ะ
แล้วก็เหมือนกับไปว่าเขาเขาบอกนี่มันคือการคุกคามแบบน่ากลัวมากสำหรับบีบีตัดสินใจย้ายออกจากห้องและเดินหน้าแจ้งความจับนะฮะโดยบีบอกว่าผมโดนหนักสุดเหมือนกับว่าตอนนี้ผมกลัวมากกินไม่ได้นอนไม่หลับผมใช้ชีวิตอย่างหวาดผวามา1 ปีและทุกครั้งเวลาคนเดินผ่านห้องผมผมต้องสะดุ้งเพราะผมไม่รู้ว่าผมจะเจอรังควานแบบไหนอีกแล้วสิ่งที่เขาทำกับผมบีเชื่อว่านี่ไม่ใช่การป่วยเพราะก่อนหน้านี้คาร่าเวลาเกิดอะไรขึ้นมักจะกรี๊ดแล้วลงไปดิ้น
ค่ะ
อันนี้มุมเขานะเขามีสิทธิ์จะพูดนะและเขาแจ้งจับด้วยแล้วไม่ได้จับธรรมดานะฮะเห็นบอกโดน10 คดีฟังบีพูดอันที่1ก่อนนะเปิดเสียงบีฮะ
ในมุมตอนนี้เนี่ยจะมี2ประเด็นนะครับประเด็นแรกคือเรื่องของการดำเนินคดี ตามกฎหมายซึ่งผมมีคดีเดิมเนี่ยที่แจ้งความมาที่สภ.บางศรีเมืองเนี่ยอยู่ประมาณ 6-7 คดีอยู่แล้วซึ่งเรื่องนี้ก็ฝากเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.บางศรีเมืองก็ช่วยเร่งรัดดำเนินคดีประเด็นที่2คือผมก็ค่อนข้างเป็นห่วงความปลอดภัยของตัวเองนะครับถ้าเกิดคดีมันยังล่าช้าหรือยังไม่ได้รับการดำเนินการอย่างเด็ดขาดเนี่ยก็เป็นห่วงความปลอดภัยของตัวเองคนรอบตัวก็เป็นห่วงความปลอดภัยนะครับก็เลยแนะนำให้ย้ายไปอยู่ที่อื่นซึ่งเมื่อคืนก็ไปเช่าโรงแรมนอนนะครับไม่อยู่ที่เดียวกันกับเขาแล้วครับแล้วก็ คำว่าไม่อยู่ที่เดียวกันหมายความว่าอยู่ คือเขามาเช่าคอนโดอยู่ที่เดียวกันแต่อยู่คนละตึกกันนะครับแล้วก็ไม่แน่ใจว่าเขาอาจจะยังอยู่ที่นี่เหมือนเดิมผมก็เลยไม่รู้สึกว่าไม่ค่อยปลอดภัยก็ต้องไม่อยู่ที่นี่ดีกว่านะครับแล้วก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยก็จะย้ายไปอยู่ที่อื่นก่อนชั่วคราวนะครับก็ติดต่อเพื่อนฝูงไว้ว่าอาจจะไปขอพักด้วยชั่วคราวนะครับก็จนกว่าเรื่องมันจะคลี่คลายนะครับเรื่องนี้ พี่ไม่สามารถใช้ชีวิตได้ตามปกติมาตลอดแล้วเวลาเกือบ1 ปีเต็มนะครับจากการโดนข่มขู่คุกคามทุกรูปแบบและยิ่งมารู้ข้อมูลเพิ่มเติมจากข่าวหรือจากพยานหลายๆคนเนี่ยมันมีพฤติกรรมที่เขาทำได้ไม่เกรงกลัวกฎหมาย หรือพฤติกรรมบางครั้งที่เขาไม่สามารถควบคุมตัวเองได้ นะแล้วที่ผ่านมาเนี่ยมันบอกว่าแม้กระทั่งมีใครเดินผ่านหน้าประตูห้องผมก็จะสะดุ้งกลัวนะครับหรือแม้กระทั่งจะเดินทางไปที่ไหนก็ต้องคอยระแวดระวังตัวเองนะครับคอยดูว่ารถตัวเองมีการ ผิดปกติอะไรไหมนะครับกลับมาที่ห้องทุกครั้งก็ต้องระแวงมาดูว่ามีใครมาดักรอไหมอะไรเงี้ยครับคือมันไม่สามารถใช้ชีวิตได้ตามปกติเลยจริงๆนะครับ